เมื่อใช้งาน Midjourney ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ภาพมันจะค่อนข้างเยอะมากเลยนะ อย่างที่เราสนุกกับมันนะ ก็เล่นไปเรื่อยๆ ภาพมันก็จำนวนเต็มไปหมด ทีนี้วิธีการที่เราจะค้นหาหรือว่าจัดระบบมีไหมใน Midjourney มีนะครับ แล้วก็ทำได้ดีด้วย เริ่มต้นจากการค้นหาก่อน ถ้าจะค้นหาภาพให้คลิกตรงนี้ก็คือ Search อันนี้เราสามารถ search พวก keyword อะไรต่างๆ ที่อยู่ใน prompt เนี่ยได้หมดเลย อย่างเช่นอันนี้อาจจะเป็น cat ลองดูนะครับ เนี่ยมาละ ภาพไหนที่มีแมวก็จะขึ้นมาทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเลยนะครับ อย่างเงี้ยมาเลย หรือถ้าเกิดว่าอยากจะทั้ง cat แล้วก็ dog ด้วย แล้วก็พิมพ์คอมมาก็จะมีภาพที่มีแมวกับหมาคู่กันอยู่ในนั้น มันจะเป็น and นะ ไม่ใช่ or cat and dog ก็จะขึ้นมานะครับ นี่อันนี้จบไปก่อนต่อมานะครับ ถ้าเราเข้าไปที่ตรงแท็บ Organize ทางด้านซ้ายตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย Midjourney ให้เครื่องมือเราในการจัดระบบมา เริ่มจากด้านล่างก่อนเลย View Option อันนี้คืออะไร เราสามารถ view ดูได้ครับในแท็บนี้นะ ว่าจะให้เป็นแบบ Square อย่างที่เห็นตอนนี้ หรือว่าเป็น Full Full ก็จะเห็นภาพทั้งภาพ แต่ว่ามันก็จะมีไอตัวที่เป็น Space วางอยู่ ก็ให้เรารู้นะครับว่ามันเป็นภาพแนวตั้งแนวนอนนะ ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหน เลือก Square ไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็เลือก Size ว่าจะให้เป็นแบบโหดูแบบเล็กๆเลย หรือว่าเป็น Medium อันนี้ Medium แล้วก็ Large ก็ให้ดูภาพใหญ่ๆ อันนี้เลือกเอาตามสะดวกนะครับ อันนี้เป็น Full Option อันนี้พี่ขอกลับไปที่ Square แล้วก็ Medium ตาม Default มันก่อนนะ ต่อมานะครับ เราสามารถที่จะฟิลเตอร์มันได้ฟิลเตอร์นี่เยอะมากเลย เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาแบบไหน <laughs> นะเอาเริ่มจาก rating ก่อน rating ก็คือเราชอบไม่ชอบที่เราเคยกดหัวใจไว้นะ เช่นไลค์เนี่ยปุ๊บภาพที่เราเคยกดไลค์เนี่ยก็จะแสดงขึ้นมานะครับ ภาพที่ unrate ก็คือไม่ได้เคยให้ rate อะไรมันไว้ มันก็จะไม่เอาภาพที่ rate มาก็จะได้เป็นภาพที่ unrate มา แล้วก็ hidden อันนี้คือภาพที่เราซ่อนเอาไว้นะครับอย่างเช่นบางทีเราทำงานไปอย่างเงี้ยเราอยากจะซ่อนอันนี้เรากด hide เรากด hide หรืออย่างนี้เรากด hide ประมาณนี้ เวลาที่เรากลับเข้ามา เราเลือกภาพที่เป็น hidden เราก็จะเห็นภาพที่เรากด hide เอาไว้เห็นไหมครับเนี่ยขึ้นมาแล้วชุดเมื่อกี้นี้ ถ้าเราต้องการที่จะกลับไปบางทีเราซ่อนไว้แล้วเราอยากจะเอามันกลับขึ้นมา เราก็คลิกตรงนี้ แล้วก็เลือกให้มัน unhide ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ตึ๊บunhide แต่ว่าการเลือกแบบนี้มันจะไปทีละภาพนะไปทีละภาพก็เลือกนี้นี่ตัวที่เราเคย hide ไว้มันก็จะกลับเข้าไปสู่ระบบเหมือนเดิมประมาณนั้นนะครับ โอเคต่อไปนะกลับมาที่ Organize Media Type อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ Image หรือจะเป็นวิดีโอเลือกขึ้นมาเพื่อทำงาน Type อันนี้แปลกๆหน่อยนะ Grid Grid ก็คือภาพแบบเนี้ยเขาเรียกว่า grid นะครับ เวลาที่เราทำงานเนี่ยมันเป็น grid นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นอีกอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า upscale เนี่ยอันนี้ upscale เวลาที่เรา upscale เนี่ยภาพมันจะขึ้นมาทีละภาพใช่ไหมมันไม่ได้อยู่ใน grid ตรงเนี้ยเขาก็เลยมีให้อย่างเช่นนะเดี๋ยวพี่อาขอกลับไปหน้าตรงบริเวณแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยภาพอย่างเงี้ยคือเป็น upscale นะครับ ไม่ได้เป็นแบบปกติธรรมดา ก็ดีนะบางทีเราอยากจะเลือกแต่ภาพที่เรา upscale เอาไว้หรืออะไรเงี้ยมันก็จะง่ายด้วยต่อมา image size อันนี้ก็ธรรมดาว่าสัดส่วน ratio เป็น landscape เป็น square เป็น portrait อะไรก็ว่าไปเวอร์ชันภาพที่ create จากเวอร์ชัน7เวอร์ชัน6เวอร์ชัน5อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถย้อนกลับไปดึงมาได้นะครับ อีกอันหนึ่งคือ publish publish กับ unpublish อันนี้จะอยู่ในโหมดที่เป็นตัว stealth ของเรานะเพราะว่าบางแพ็กเกจนะมันจะมี stealth mode ก็คือถ้าเราใช้ stealth mode ภาพคนอื่นจะไม่เห็น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ stealth mode ภาพคนอื่นเห็น มันก็เลยมีให้ 2 อันก็คืออันที่คนอื่นเห็นกับอันที่คนอื่นไม่ได้เห็นนะครับก็อยู่ที่ stealth นะครับ ตรงนี้เลือกตรงตอนนี้ตรงนี้โทษทีนะแล้วก็เลือกตรง stealth ตรงนี้โอเคนะครับเนี่ย stealth on off อันนี้พี่เอาเลือก stealth ไว้นะครับโอเคอ่ะต่อมาเป็นคล้ายๆกับพารามิเตอร์บางอย่างนะครับ อย่างเช่น tile อันนี้เป็นยังไม่เคยแนะนำไปนะฟิลเตอร์เนี้ยมันจะเป็นแบบว่าเอาไปต่อได้นะเออพารามิเตอร์นี้เอาไปต่อได้ คือเนี่ยนะครับเป็ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยถ้าเราไปต่อมันจะเป็นเหมือนกระเบื้องเลย มันจะพอดีเขาเรียกว่า tile นะครับ เป็นพารามิเตอร์พิเศษนะ เดี๋ยววันหลังค่อยแนะนำนะครับ แล้วก็ raw อันนี้เป็นแบบที่เราเลือก option raw แล้วก็ not in folder เดี๋ยวก่อน อันนี้เรายังไม่ได้เรียนโฟลเดอร์นะ แล้วก็ feedback อันนี้เป็นแบบว่าเออเราเคยให้ feedback กับรูปนี้ไปกดไลค์กดอะไรเงี้ยมันจะมีนะครับในหน้าตอนที่เราสร้างนะอันนี้จบไป Profile อันนี้ก็เป็นฟิลเตอร์อีกอย่างหนึ่งก็คือรูปไหนที่เราใช้โปรไฟล์อย่างเช่นอ่ะโปรไฟล์ที่เป็น Whimsical Creator อันนี้คือเราใช้โปรไฟล์นี้ เราก็จะดูว่าอ๋อไอโปรไฟล์เนี่ยรูปมันออกมายังไงทั้งหมดหรือว่าเป็น Mystery นะอันนี้ก็คือรูปที่เป็นโปรไฟล์ Mystery ดีนะ อันนี้ดี เพราะว่ามันใช้ได้ค่อนข้างสะดวก แล้วเราก็สามารถเลือกเป็นแบบ multiple check ได้นะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นแบบเดียวนะต่อมาอ่ะทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือเข้าไปดูที่ Save Search นะครับ เวลาที่เรา search ไปเนี่ย มันจะก็หายไป อย่างเช่นเนี่ยอันเนี้ยอย่างพิมพ์คำว่า anime เรา search ไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราจะมา search อีกทีอ่ะมันก็ต้องมาคลิกตรงเนี้ยแอนิเมะ <laughs> ก็มาพิมพ์นะครับ มันก็เสียเวลาใช่ไหม แต่ถ้าเรา save เอาไว้เป็นเหมือนเขาเรียกถ้าธรรมดาแบบพวก Lightroom มันจะเป็น smart folder อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรา add search ไว้ปุ๊บก็จะให้ตั้งชื่อ เราตั้งชื่อว่า anime แล้วกันนะครับ anime อันเนี้ยเราก็ใส่ได้อย่างเช่นคำว่า anime ลองดูนะง่ายๆแบบนี้ก่อน create save search พอ create save search ไปปุ๊บ prompt ไหนที่มีคำว่า anime อะไรพวกนี้อยู่ มันก็จะขึ้นมาแสดงให้เราเห็นเห็นไหมครับเนี่ยพวกเนี้ย นะครับ ต่อมาถ้าเกิดว่าเราอยากจะแก้ไขนะครับขอแก้ไขนี่นะ อนิเมะพี่อยากจะเพิ่มแล้วกัน แล้วเป็น cat มี cat มีแมวด้วย ต้องมีแมวด้วย ก็ save search เป็นคอมมาแล้วก็อนิเมะแล้วก็ cat เนี่ยครับ มันจะมี cat อยู่นะ ตึ๊ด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 มาด้วย คือมีทั้งเป็นแบบทั้งอนิเมะทั้งแบบ cat ก็หมายถึงว่า มี save search นี่คือ search สองอันเลยนะ ก็คือภาพแบบอนิเมะด้วยนะครับ แล้วก็ภาพ cat ด้วย คือใช้คอมมาคู่กันไปแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นแบบเหมือนกับ อ่ะรวมๆกันไปอะไรเงี้ยเนี่ยได้นะครับ โอเค อันนี้จะ delete ออกก็ได้นะครับ อันนี้ก็ delete save search เพราะว่าเวลาใช้งานเราก็แค่มาคลิกตรงนี้มันก็มาแล้วนะ โอเค ต่อมา เราเลือกโฟลเดอร์เลือกโฟลเดอร์ Midjourney เนี่ยมันทำโฟลเดอร์ได้นะครับนี่โฟลเดอร์ปุ๊บ โฟลเดอร์เราสร้างได้เลย อยากจะสร้างอะไรก็ได้สร้างเหมือนเดิมนะครับ new folder ชื่อว่า anime anime พอเราได้ anime แล้ว ตอนนี้เราจะยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นอยู่ในนั้นใช่ไหมครับ เรากลับมาที่หน้า organize ธรรมดาก่อน เอา อันนี้ออกก่อนนะ แล้วก็เลือกลากเลยครับ ลากไปวางที่ anime ตึ้ง ตอนนี้ anime ของเราก็จะมี 1 รูป แล้วถ้าต้องการหลาย ๆ รูปทำยังไง ก็เหมือนเดิมครับนี่ปิดไปก่อน ปึ้ง เราก็แค่กด shift นะครับ แล้วก็ drag เลยก็ได้ อย่างนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเงี้ย แล้วก็เอาไปวาง anime ปุ๊บนะตอนนี้โฟลเดอร์ anime ของเราเนี่ยมีรูปเยอะแยะมากมายแล้ว เวลาที่จะทำงานก็สามารถวิ่งเข้าไปหาตัว anime ได้ แต่ทีนี้นะครับ มันมีประโยชน์มากกว่านั้นอลองดูนะ ตรง anime เนี่ยตรงคลิกที่จุด 3 จุดข้างหลังเนี่ย จะเห็นว่ามันดาวน์โหลดได้ rename ได้ delete ได้ rename ก็คือ rename anime เป็นชื่ออื่น แต่ตรงเนี้ยมีประโยชน์มาก เวลาที่เราดาวน์โหลด Midjourney ปกติแล้วนะครับ ที่เราสร้างขึ้นมา มันจะเป็นการดาวน์โหลดทีละ 1 1 one by one one by one ใช่ไหมเสียเวลาบางทีเราอยากจะดาวน์โหลดทีละเยอะๆทำไงนะครับ เราก็ไปสร้างโฟลเดอร์อย่างนั้นนะไว้เนี่ยอนิเมะเนี่ย นะครับ Organize ตึ้งตัวทีแล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์แล้วก็เลือกอนิเมะนี้ จากนั้นนะครับ เลือกตรงจุด 3 จุดหลังๆนี้ แล้วก็เลือกดาวน์โหลด ในนี้มันจะดาวน์โหลดทีละเซตแบบยาวๆเลยเนี่ยครับ select 9 กดดาวน์โหลดตรงนี้ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมา หรือว่าจะ ไลค์จะอะไรก็ได้เดี๋ยวตรงนี้ก็มีอีกไม่จำเป็นต้องไปคลิกข้างหลังเนี่ยครับข้างล่างเนี่ยเราสามารถที่จะไลค์มันเป็นเซตจะ unlike เป็นเซตจะ hide เยอะๆ จะ unhide เยอะๆ เหมือนที่เมื่อกี้นี้บอกโอ้เมื่อกี้นี้ตอน hide ตอนนู้นตอนนี้ยุ่งยากมาใส่ตรงนี้ไปเลยง่ายกว่านะครับอันนี้ก็บอกเอาไว้นะครับ ลองใช้งานดู ก็ไม่มีอะไรละอ๋ออีกอันนึงnew folder group อันนี้เราอาจจะอยากทำให้โฟลเดอร์ของเราเนี่ยมันไปอยู่ในกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นอยากพิมพ์คำว่า Japan Japan แล้วมันมีอะไรบ้างล่ะ มีอนิเมะนี่ก็เอามาใส่ใน Japan ตรงนี้ใส่โตเกียวโอซาก้าก็ได้โอซาก้าอย่างเงี้ยก็จะเป็นกลุ่มอยู่ในนี้ตึ๊ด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 อะไรพวกนี้แบบนี้นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ลองใช้งานตัว Organize ดูนะครับ มีประโยชน์มากไม่งั้นโอ้ภาพเรามันเยอะแยะมากมายเป็นหมื่นภาพอะถ้าจัดเรียงไม่ดีมันหายากนะครับ แล้วก็การเข้าถึงการอะไรมันจะไม่สะดวก